สวัสดีค่ะ นี่คือรองเท้าใหม่ของโอ๊ตทั้งหมดเลยนะคะโอ๊ตซื้อจาก SHEIN นะคะ ยังไม่ได้ลองใส่เลย จะใส่ให้ดูนะ ว่าออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ เป็นรองเท้าแบบไม่มีส้นหมดเลยนะคะโอ๊ตมีรองเท้าที่ทดลองซื้อมีส้นมาแล้วนะคะ มีวิดีโอให้ดูแล้วนะคะโอ๊ตชอบโอ๊ตส่งคืนไปนะคะ แล้วโอ๊ตก็ตัดสินใจสั่งเป็นแบบไม่มีส้นมาหมดเลยนะคะ มีรองเท้าที่ซื้อ 3 คู่นี้จาก eBay นะคะ ราคาที่ SHEIN นะ ถูกกว่าเยอะเลยอะ่ะ เสียใจนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าโป๊อะเจอ SHEIN ที่หลังนะคะ ตั้งแต่นี้ไปจะสั่งซื้อรองเท้าที่ SHEIN นะคะ ถูกดีนะคะ แบบถูกใจด้วยนะคะ มาดูกัน 2 คู่นี้นะคะ เป็นรองเท้ายางนะคะโป๊ซื้อมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วโป๊ซื้อมาเบอร์ใหญ่เกินนะคะ เบอร์ 8 ใส่เบอร์ 7.5 นะคะ ถึงจะพอดีเท้าโบนะคะโบก็เลยสั่งซื้อ 2 คู่นี้มาใหม่เป็นเบอร์ที่ใส่พอดีเท้านะคะ คู่นี้น่ารัก เป็นวิบวับวิบวับนะคะ คู่นี้เนี่ยใน SHEIN น่ะถูกกว่าครึ่งๆเลยนะคะ อันนี้โบซื้อมาจากใน eBay นะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยลูกปัดนะคะ คู่นี้ก็น่ารัก มีดอกไม้ด้านหน้านะคะ มีคาดตรงกลางตรงนี้ เวลาใส่เนี่ย น่าจะใส่เป็นถุงเท้าบางๆนะคะ จะได้ซับเหงื่อนะคะ ใครที่เหงื่อเยอะแล้วใส่เนี่ยโป๊มีประสบการณ์ที่ใส่รองเท้าแล้วเหงื่อก็จะเหนียวเหนียวหน่อยนะ อันนี้โป๊คิดเองนะ ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ลองเลยนะคะ ใส่รองเท้าใสๆก็ดีนะคะ คู่นี้เหมือนแบรนด์เนมนะ <laughs> มีโบน่ารักนะคะ คู่นี้ก็ดูไฮโซหรูเลิศนะคะ เป็นเหมือนหนังนะ แต่ไม่ใช่หนังหรอก นิ่มนะคะ และคู่สุดท้ายนะคะ เป็นแบบสายเปิดส้นนะคะ เป็นหนังแก้วนะคะ น่ารัก ใส่แล้วชอบทุกคู่เลยค่ะ ใส่ได้จริงนะคะ เพราะว่าโบ๊ทไม่ใส่ส้นสูง ใส่ส้นสูงเดินไม่เป็นนะคะ ใครสนใจไปซื้อบ้าง เข้าไปเช็คได้ที่ SHEIN นะคะ ชอบไม่ชอบยังไง มาคอมเมนต์บอกกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ